คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีคนบอกว่าเราต้องล้มเหลวก่อนเราถึงจะเรียนรู้ ผู้ฟังคิดว่าจริงไหมครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ชอบเรียนรู้อะไรๆจากนอกตำรา เพราะบางครั้งตำราก็ทำให้ผมงงกว่าเดิมครับ เช่น เวลาซื้อพัดลมมาสักตัว ผมจะชอบประกอบเองโดยที่ไม่ต้องเปิดตำราเลย เพราะมันเห็นอยู่ชัดๆว่าชิ้นไหนเข้ากับตรงไหนใช่ไหมครับ แต่ก็มีบางอย่างครับที่ผมได้เรียนรู้จากความล้มเหลวแล้วจึงยอมกลับไปเปิดตำรา นั่นก็คือการประกอบเฟอร์นิเจอร์ เช่น พวกตู้และชั้นวางของครับ เป็นของชิ้นใหญ่ที่มีวัสดุละเอียดยิบย่อยมากๆ เดาไม่ถูกเลยถ้าไม่เปิดตำราว่าชิ้นไหนต้องอยู่ตรงไหน ใช่ไหมครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเปิดตำราและการด้นสด ต่างก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวมันเองนะครับ ผมคิดว่าถ้าเปิดตำราเราก็อาจจะดำเนินการได้อย่างถูกต้องที่สุด แต่ถ้าต้องเปิดตำราตลอด เราก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะครับ เพราะทุกอย่างต้องเป็นขั้นเป็นตอน ถ้าตอนไหนไม่เรียบร้อย ก็ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ เพราะตำราบอกว่าอันนั้นอันนี้ต้องเสร็จก่อน แต่ถ้าเราเป็นคนที่เรียนรู้จากการด้นสดตลอด ไม่เปิดตำราเลย ไว้เจอจุดผิดพลาดก่อนค่อยเปิด เราก็อาจจะดำเนินการไปได้ช้ากว่าการเปิดตำรา และอาจจะต้องใช้ต้นทุนการเรียนรู้สูงครับ โดยเฉพาะต้นทุนเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดของเรา ซึ่งผมคิดว่าหลายคนคงจะเคยมีประสบการณ์การทำผิดพลาดมาก่อน เพราะเดินนอกตำรา เพราะความมั่นใจ หรือไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตาม เมื่อเราล้มเหลวจากการผิดพลาด เราก็ได้พบบทเรียนหรือประสบการณ์ใหม่ ที่ผมคิดว่ามีคุณค่า หรือทำให้คุณเป็นคุณในวันนี้ แต่การเดินนอกตำราก็ยังเป็นสิ่งที่เราเผลอทำหรือยังคงอยากทำอยู่เรื่อยๆในชีวิตของเรา ดังนั้นผมแค่อยากหนุนใจว่าการรักษาสมดุลก็ยังเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมคิดว่าเราสามารถใช้วิธีในตำราและประสบการณ์นอกตำราที่เราเคยผิดพลาดมา เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้เสมอครับ สำหรับผมพอมาคิดดูแล้ว ผมเองก็เคยมีเรื่องที่ผิดพลาดเหมือนที่ทุกคนเคยมีครับ แต่พอวันที่ผมมีที่ปรึกษาที่ยอดเยี่ยมในชีวิต ผมก็ได้พบว่าการมีที่ปรึกษาช่วยให้ผมก้าวพลาดน้อยลง และแทบจะไม่ก้าวพลาดเลย ถ้าหากผมเชื่อฟังที่ปรึกษาของผมครับ ใช่แล้วครับ ที่ปรึกษาของผมคือพระเจ้าครับ คงสงสัยใช่ไหมครับว่า แล้วผมปรึกษาพระเจ้าแบบไหน ปรึกษายังไง จริงๆแล้วเราสามารถขอคำปรึกษาจากพระเจ้าได้ผ่านการอธิษฐานครับ พูดกับพระองค์แบบตรงๆในทุกๆเรื่อง เราอาจจะไม่ได้ต้องหยิบทุกคำออกมาจากพระคัมภีร์แล้วพูดตามประโยคต่อประโยคนะครับ แต่ขอให้สิ่งที่เราพูดหรืออธิษฐานกับพระเจ้านั้น ออกมาจากหัวใจของเราเองครับ และเรายังคงต้องทำควบคู่ไปกับการศึกษาพระวจนะ ทำความเข้าใจบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อจะรู้จักกฎเกณฑ์ของพระองค์ รู้ว่าอะไรที่ควรทำและอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงด้วย เพื่อเราจะไม่ล้มหรือผิดพลาดครับ และเมื่อเราทำแบบนี้ เราจะสามารถมีความสัมพันธ์ที่สนิทแนบแน่นกับพระองค์ได้อย่างแน่นอนครับ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นประโยชน์ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรมในความชอบธรรม เพื่อคนของพระเจ้าจะมีความสามารถและพรักพร้อมเพื่อการดีทุกอย่าง ฉะนั้นเพื่อความไม่พลาด ขอคำปรึกษาจากพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน และแสวงหาคำตอบจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถเรียนรู้และมีประสบการณ์กับพระเจ้าได้อย่างเต็มรูปแบบ จากการที่เราได้ไปพบปะพี่น้องที่คริสตจักร นมัสการพระเจ้าและฟังคำเทศนานะครับ เมื่อเราเชื่อในพระเจ้า เราจะมีที่ปรึกษามหัศจรรย์อยู่ภายในเรา คอยเตือนว่าสิ่งไหนที่เราควรทำ สิ่งไหนที่เราต้องระวังให้ดี เพื่อที่เราจะไม่พลาดเดินเหยียบกับระเบิด แต่หากเราพลาดไปแล้ว เผลอหกล้ม ก็ขอให้รู้ว่า เมื่อคุณกลับใจและสารภาพสิ่งนั้นกับพระเจ้าอย่างจริงใจ พระเจ้าก็พร้อมที่จะให้อภัย และมีบทเรียนให้คุณได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นๆครับ ผมคิดว่าการล้มก็ทำให้เราได้เรียนรู้ แต่ถ้าเราไม่ต้องล้มเลย เราก็จะมีเวลาในการทำสิ่งอื่นๆอีกมากมายเช่นกัน ใช่ไหมครับ ฉะนั้นปรึกษาพระเจ้าก่อนนะครับ เรื่องบางเรื่องเราไม่จำเป็นต้องล้มก่อนที่จะเรียนรู้ก็ได้ครับ เราเดินหน้าและไปต่อก็จะคุ้มค่า คุ้มเวลากว่ามากนะครับ เราสามารถทูลขอสติปัญญา ความเข้าใจจากพระเจ้าได้ เพื่อที่เราจะมีความเข้าใจที่ล้ำลึก และประสบการณ์อันลึกซึ้งกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา และเราเองก็จะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในความเชื่อด้วยนะครับ อธิษฐานกับพระองค์นะครับ ผมเชื่อว่าคุณจะได้พบกับความเข้าใจที่อยู่เหนือความเข้าใจอย่างแน่นอนครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ